กามราคะและปฏิฆะ ตัวชี้วัดว่าคุณเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือไม่ ในโลกยุคปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดจากสื่อ เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินกว่าจะไล่ตามทัน ผู้คนส่วนใหญ่ ถูกดึงให้หมุนไปตามจังหวะของโลกอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเสพข่าวสาร การไล่ล่าความสำเร็จ หรือแม้แต่การไขว่คว้าความสุข ที่ดูเหมือนจะจับต้องได้เพียงปลายนิ้ว แต่ในขณะที่หลายคน กำลังเดินทางบนเส้นทางของโลกภายนอก ก็ยังมีอีกบางคน ที่เลือกเส้นทางอีกสายหนึ่ง เส้นทางที่เรียกว่า ทางภายในหรือทางธรรม เส้นทางที่ไม่เน้นการไขว่คว้า หากแต่มุ่งกลับมาสำรวจใจตนเอง เพื่อเข้าใจและหลุดพ้นจากความทุกข์ที่แท้จริง คลิปนี้ จะพาคุณไปพบกับสองเส้นทางชีวิต ซึ่งแม้จะเดินอยู่บนแผ่นดินเดียวกัน แต่กลับมีปลายทางที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง คือ เส้นทางของ ผู้มิได้ปฏิบัติธรรม กับเส้นทางของ นักปฏิบัติธรรม โดยจะชี้ให้เห็นเพียงแค่สองกิเลสพื้นฐานคือ กามราคะและปฏิฆะ ก็สามารถเป็นดัชนีวัดจิตใจ ว่าคุณ กำลังอยู่บนเส้นทางไหนในชีวิตนี้ 1. กามราคะคืออะไร คำว่ากามราคะ ในทางพุทธศาสนา คือ ความกำหนัดยินดีในกาม เป็นความอยากที่ผูกพันอยู่กับสิ่งอันน่าพอใจทั้งห้า ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส สิ่งเหล่านี้เรียกรวมกันว่ากามคุณ เป็นรสอันโอชะของโลกที่ลวงให้คนลงเข้าไปแสวงหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่า ราคะ เป็นเหมือนเบ็ดที่เกี่ยวปลาด้วยเหยื่ออันหอมหวาน มนุษย์เกือบทุกคนต่างคุ้นเคยกับรสแห่งกาม ตั้งแต่ระดับหยาบ เช่น ความอยากในเพศลด ไปจนถึงระดับละเอียด เช่น ความหลงใหลในชื่อเสียง ความสำเร็จ หรือแม้แต่การชอบให้คนชื่นชม สำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนธรรมะ หรือไม่เคยฝึกใจตนเองเลย กามราคะคือของธรรมดา บางคนถึงขั้นมองว่าเป็นความสุขสูงสุดในชีวิต การตอบสนองต่อกามราคะในหมู่ผู้คนทั่วไป มักมาในรูปของความสัมพันธ์ ความบันเทิง การบริโภค หรือแม้แต่การแสดงออกทางโซเชียลมีเดีย เพื่อแสวงหาการยอมรับ ซึ่งล้วนแฝงไปด้วยรากของความอยากให้คนชอบ ให้คนรัก ให้คนยอมรับ หรือให้คนเห็นคุณค่า คนทั่วไป จะมองไม่เห็นอันตรายของกามราคะ เพราะในระยะสั้น มันให้ความสุขจริง เป็นความสุขที่เสมือนของหวาน แต่มาพร้อมกับฤทธิ์สะสมที่กัดกร่อนใจอย่างเงียบๆ หากเปรียบชีวิตกับการพายเรือในแม่น้ำ กามราคะก็คือน้ำเชี่ยว ที่ดึงให้พายวนไปวนมา โดยนึกว่าฉันกำลังเดินทาง ทั้งที่แท้จริงแล้ว เรือของเขากำลังวนอยู่ในวังน้ำวน ติดอยู่กับความปรารถนาไม่สิ้นสุด ส่วนนักปฏิบัติธรรมจะมองกามเป็นครูสอนใจ นักปฏิบัติธรรมไม่ได้รังเกียจกามราคะ หากแต่รู้จักกามราคะ รู้ว่ามันมาอย่างไร อยู่ได้อย่างไร และดับไปอย่างไร การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่การหลบหนีหรือกดทับอารมณ์ แต่คือการเรียนรู้ว่ากามราคะเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เข้ามาทักทายจิต ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสนองโดยอัตโนมัติ นักปฏิบัติธรรมรู้ว่าการตามใจกามราคะทำให้ใจอ่อนแอ ยิ่งตอบสนอง ยิ่งเพิ่มความอยาก ยิ่งเติมเชื้อไฟ จิตยิ่งร้อน จึงเลือกที่จะไม่ตามใจ แต่ฝึกเฝ้ารู้และดูอย่างสงบ ผู้รู้จักกามราคะ คือผู้เริ่มรู้จักอิสรภาพภายใน วิธีฝึกเมื่อกามราคะเกิด เมื่อกล่าวถึงการปฏิบัติเพื่อละกิเลส ไม่มีข้อปฏิบัติเบื้องต้นใด จะสำคัญไปกว่า การรู้เท่าทันกามราคะ เพราะกามราคะ คือกิเลสที่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวัน อย่างแนบเนียนที่สุดในสายตาเราที่มองสิ่งสวยงาม ในหูที่ฟังเสียงเพราะ ในใจที่ไขว่คว้าความพึงใจจากโลกภายนอกโดยไม่รู้ตัว เมื่อกามราคะเกิดขึ้นในใจ นักปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ในการหลุดพ้น จะไม่ผลักไส ไม่เพิกเฉย และไม่ตามใจ แต่จะใช้โอกาสนั้น เป็นห้องเรียนสำหรับฝึกฝนจิต อย่างลึกซึ้ง และเครื่องมือที่ใช้ก็ไม่ใช่สิ่งอื่นไกล นั่นคือ สติ สมถะ มรณานุสติ และวิปัสสนา 1. สติ เฝ้ารู้โดยไม่หลงไป สติเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการเฝ้าดูจิต เมื่อความกำหนัดยินดีปรากฏขึ้นในใจ เช่น จากการเห็นรูปร่างเพศตรงข้าม การฟังเสียงไพเราะ หรือแม้แต่จากจินตนาการที่ผุดขึ้นในความคิด สติที่มั่นคง จะทำหน้าที่รู้ทันทีว่า ขณะนี้ คือกามราคะเกิดขึ้นในใจเราแล้วหนอ กามราคะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่สิ่งควรยึดถือ นักปฏิบัติธรรม จะไม่รีบห้าม ไม่ผลักออก แต่ยอมรับว่ามี โดย ไม่ยอมแพ้ต่อมัน ตัวอย่างเช่น ขณะเดินอยู่ แล้วสายตาเหลือบไปเห็นคนหน้าตาดี ใจกระเพื่อม วูบหนึ่ง ถ้าไม่มีสติ จิตจะเริ่มสร้างภาพ ต่อเติมเรื่องราวไปเอง เช่น คนนั้นช่างน่ารัก อยากได้เป็นคู่ชีวิต หรือแม้แต่ จินตนาการลึกลงไปกว่านั้น แต่ถ้ามีสติทันที จิตจะรู้ว่า นี่คือการกระเพื่อมของใจ นี่คือความอยาก ที่กำลังจะเติบโต เพียงแค่นี้ ใจก็จะหยุดการไหลต่อ ความคิด จะไม่ถูกลากยาวเป็นเส้นโซ่ เพราะถูกตัดตั้งแต่ต้น ดังนั้น สติเปรียบได้กับยามเฝ้าประตูของใจ ที่คอยบอกให้เรารู้ว่าผู้บุกรุกเข้ามาแล้ว เราจะปล่อยให้มันทำลายล้าง หรือจะสังเกตมันแล้วไม่เปิดประตูให้เดินเข้ามา นั่นคือทางเลือกที่มีอยู่ทุกขณะจิต 2. สมถะ ประคองจิตให้มั่นไม่หวั่นไหว เมื่อสติรับรู้ได้แล้วว่ากามราคะเกิดขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือต้องประคองจิตไว้ไม่ให้ไหลตามแรงของความอยากนั้น เครื่องมือที่สำคัญคือสมถะภาวนาหรือการทำใจให้สงบ สมถะไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตา แต่คือการตั้งจิตให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานอันเดียวอย่างมั่นคง เช่น ลมหายใจ พุทโธ หรือการพิจารณาอสุภะ ตัวอย่างการฝึก เมื่อเกิดกามราคะขึ้นในใจ แทนที่จะเอาใจไปตามภาพ ความคิด หรือเสียงนั้น ให้กลับมาตั้งจิตไว้ที่ลมหายใจ หายใจเข้า ยาว หายใจออก ยาว รู้อยู่ ไม่ต้องบังคับ แค่รู้เฉยๆ ถ้าจิตจะพยายามคิดต่อ ให้รู้ทัน ถ้าจิตจะเผลอจินตนาการ ให้กลับมาหาลมหายใจ แม้จะต้องทำเช่นนี้วันละ10 ครั้ง100 ครั้ง ก็เป็นการฝึกที่ได้ผลยิ่ง เพราะการฝึกสมถะคือการสร้างพลังจิตให้มั่นคง ไม่หวั่นไหว เมื่อเผชิญกับสิ่งยั่วยวน เปรียบเหมือนเรือกลางทะเล หากไม่มีสมอจิตจะลอยไปตามคลื่น แต่ถ้าสมอแข็งแรง เรือจะนิ่งอยู่ได้ แม้คลื่นแรง นี่คือประโยชน์ของสมถะ 3. เจริญมรณานุสติ ระลึกถึงความตายอยู่ข้างเราเสมอ หนึ่งในเครื่องมืออันทรงพลังที่นักปฏิบัติธรรมใช้เพื่อระงับกามราคะอย่างได้ผล ก็คือมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตายเป็นนิจ หลายคนอาจมองว่าการนึกถึงความตายเป็นสิ่งเศร้าหมอง แต่แท้จริงแล้ว ในมุมของผู้ปฏิบัติธรรม มรณานุสติคือน้ำเย็นดับไฟราคะชั้นยอด เพราะขณะที่จิตหมกมุ่นกับความอยาก ความใคร่ความลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียง หากจิตมีมรณานุสติคอยเตือนอยู่เสมอ มันจะเกิดความสำนึกว่า ชีวิตนี้สั้นนัก ใครจะรู้ว่าเราจะตายคืนนี้ พรุ่งนี้หรืออีกชั่วโมงข้างหน้า การระลึกเช่นนี้จะตัดไฟราคะที่กำลังลุกโชน เพราะเมื่อรู้ว่าเรากำลังเดินเข้าสู่ความตายทุกขณะ ความเพ้อฝัน ความหลงไหลในรสโลกีจะจืดจางลงโดยอัตโนมัติ ตัวอย่างการฝึก พิจารณาว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอน อาจตายได้ทุกเวลา ความใคร่ที่เกิดขึ้นนี้ ถ้าตายลงตอนนี้ มันจะพาเราไปเกิดที่ใด เราจะตายไปพร้อมกับราคะ หรือพร้อมกับสติ การเจริญมรณานุสติจึงไม่ใช่การนึกถึงความตายเพื่อเศร้า แต่เพื่อเตือนใจให้อยู่กับปัจจุบัน และไม่ประมาทต่อกิเลสที่แฝงมาในรูปของความพอใจ 4. วิปัสสนา พิจารณาความจริงตามไตรลักษณ์ แม้สติ สมถะ และมรณานุสติจะช่วยประคองจิตในระดับต้นได้ แต่สิ่งที่จะถอนกามราคะออกจากใจอย่างลึกซึ้ง และยั่งยืนได้จริง คือวิปัสสนา การเห็นแจ้งตามความเป็นจริง สิ่งที่เราหลงไหลว่าดีว่างามในโลกนี้ แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ร่างกายที่สวยงามในวันนี้ พรุ่งนี้ก็แก่ ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมร่วง ฟันหลุด ทุกขัง เป็นทุกข์ ต้องคอยดูแล ล้างขัดถู ประทินโฉม และเจ็บปวดเมื่อป่วย อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน เราไม่สามารถควบคุมร่างกายให้ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายได้ นักปฏิบัติธรรมจะพิจารณาให้เห็นว่า ร่างกายที่น่าหลงไหลนั้น จริงๆแล้วคือธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่มีอะไรยั่งยืน ไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดถือไว้ การพิจารณาอสุภะ เช่น ความไม่สวยงามของร่างกาย การเน่าเปื่อยของศพ หรืออวัยวะภายในที่ไม่น่าพึงใจ จะช่วยถอนราคะอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงต้านทาน แต่คือเห็นจนเบื่อหน่าย และคลายความอยาก โดยไม่ต้องฝืน กามราคะไม่ใช่ศัตรูของผู้ปฏิบัติธรรม แต่เป็นบททดสอบที่มาตรวจดูว่าจิตของเรามีกำลังเพียงใด มีสติเพียงใด มีปัญญาเพียงใด หากเรารู้เท่าทัน ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ระลึกถึงความตาย และพิจารณาไตรลักษณ์อยู่เสมอ กามราคะจะไม่กลายเป็นไฟเผาใจ แต่จะเป็นเหมือนเปลวเทียนที่ให้แสงในการเรียนรู้ธรรม กามราคะ ดับเมื่อจิตเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ ราคะดับเมื่อรู้ความจริงว่าความสุขจากกามเป็นเพียงภาพลวง ราคะดับเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันไม่ไหลไปตามอดีตและอนาคต เมื่อนักปฏิบัติธรรมฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มเบา ไม่ใช่เบาจากการห้าม แต่เบาจากความเข้าใจ ใจจะเริ่มรู้จักความสุขจากความไม่อยาก ซึ่งต่างจากความสุขจากการได้ดั่งใจ คนทั่วไปต้องได้สิ่งที่ต้องการจึงสุข แต่นักปฏิบัติธรรมสุขเพราะใจไม่ต้องการอะไรอีก นี่คือสุขสงบอันลึกซึ้ง ยิ่งใหญ่และมั่นคง 2. ปฏิฆะคืออะไร ปฏิฆะคือความโกรธ ความหงุดหงิด ความไม่พอใจ ความเกลียดชัง ความอยาก ผลักสิ่งไม่ถูกใจออกไป เป็นไฟกิเลสที่เผาผลาญใจอย่างเงียบๆ บางครั้งเผาไว้ราวสายฟ้า บางครั้งเผาช้าเหมือนไฟใต้เถ้า พระพุทธองค์เปรียบไว้ว่า ความโกรธคือศรพิษที่ทิ่มแทงใจตัวเองก่อนใคร คนทั่วไปหรือคนผู้มิได้ปฏิบัติธรรมเมื่อความโกรธเกิดขึ้น มักมองว่า โลกผิด คนอื่นผิด เหตุการณ์ผิด ใครทำให้ฉันเจ็บ ฉันจึงโกรธ ใครขัดใจ ฉันจึงโวยวาย ด้วยความเข้าใจผิดเช่นนี้ พวกเขาจึงพยายามเปลี่ยนโลก แก้คนนั้น ปรับสิ่งนี้ บางคนก้าวไปสู่การประจาน การด่าทอ การรังเกียจกัน การทะเลาะวิวาท หรือแม้แต่ความรุนแรงในครอบครัว และเมื่อเหตุแห่งโกรธไม่หมด ใจที่โกรธก็ยังไม่สงบ ส่วนนักปฏิบัติธรรมจะมองย้อนเข้ามาหาต้นเหตุภายใน โดยถามใจว่าขณะที่ฉันโกรธฉันทุกข์หรือเปล่า เมื่อตอบว่าทุกข์เขาจะเข้าใจทันทีว่าไม่ใช่โลกที่ทำให้เขาทุกข์ แต่คือใจเขาเองที่แบกปฏิฆะไว้ จุดเปลี่ยนของนักปฏิบัติธรรมคือการยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมโลกได้ แต่เราควบคุมใจได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการฝึกที่แท้จริง วิธีฝึกใจเมื่อความโกรธเกิดขึ้น